สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวจปทุกท่านครับแหมไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาคุยประเด็นปัญหาเรื่องข้อหารือทางกฎหมายนะครับ ในยุคโควิด เราสามารถอบรมเรื่องความปลอดภัยในการทำงานผ่าน video conference ได้ไหม กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเขายอมไหม หรือว่ามันทำได้ในขอบเขตขนาดไหน เดี๋ยวเราจะคุยประเด็นนี้กันครับสักครู่หนึ่ง ก็ แนะนำอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รู้จักกันเนาะ ก็ผมชื่อเสกสรร ปรีจิตต์นะครับก็เป็นวิทยากรแล้วก็เป็น ที่ปรึกษาในเรื่องความปลอดภัยในการทำงานนะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านหน่อยนะครับ อย่างที่บอกนะครับเมื่อสักครู่เราเกริ่นประเด็นกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ พาทุกท่านไปดูตัวเอกสารด้วยเพราะว่าผม ก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าในยุคโควิดเนี่ย เราอบรมแบบมันมี Zoom ใช่ไหมมันมี Microsoft Teams มันมีอะไรพวกนี้มันสามารถประยุกต์ใช้ได้ไหม ในยุคแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านเปลี่ยนหน้าจอไป แบบนี้ ปึ๊บอ้าวเห็นไหมครับทุกท่านน่าจะเห็นนะหน้าจอน่าจะเห็นแล้วล่ะนะครับคืออย่างนี้ครับผมขออนุญาตย้อนกลับไปปี ไป รู้จักกฎหมายเขาหน่อย กฎหมายตัว ปี กฎกระทรวงปี 49 แล้วกันเนาะพูดอย่างนี้แล้วกันกฎกระทรวงปี 49 เนี่ยเขาจะมีลูกของกฎกระทรวงอีกที ที่ชื่อว่าประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขการอบรม ผู้บริหารหัวหน้างานลูกจ้างในด้านความปลอดภัยนะครับ ซึ่งประกาศในปี 2555 นะครับปี 2555 เป็นกฎหมายเป็นประกาศกรมที่ออกจากกฎกระทรวงปี 49 อีกทีหนึ่งนะครับก็จะบอกดีเทล ว่าจะต้องมีการอบรมในเรื่องของ ลูกจ้างเรื่องของหัวหน้างานผู้บริหารยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ ไหนๆก็ย้อนอีกนิดนึงนะครับ มีประเด็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยี เข้ามาช่วยในการอบรม ก่อนหน้าที่จะมีโควิดอีก ประมาณปี 2559 ไม่ใช่ประมาณนะอ่ะเนี่ยเอานี่เลย 26 มกราคม 2559 นะครับก็มีภาคเอกชนนะครับ สงสัยว่า สามารถอัดวิดีโอ สอนเนี่ยนะสอนเรื่องความปลอดภัยในการทำงานเนี่ยแล้วมาเปิด แทนวิทยากรได้ไหม คือวิทยากรไม่ต้องยุ่งอ่ะอัดทีเดียวแล้วก็เปิดเลยใช้ปุ๊บ ใช้เสร็จแล้วปุ๊บก็พนักงานก็นั่งดู แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาข้อสอบมาให้ทำ แทนวิทยากรอย่างนี้เลยได้ไหมการใช้เทคโนโลยีแบบนี้ได้ไหม มีคนสงสัยไว้ก่อนหน้าที่จะมีโควิดอีกแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังเลยนะ คือ ตอบไปก่อนตอบให้ชัดเจนก่อนว่าอัดวิดีโอแทนวิทยากรสอนนี่แหละนะครับ แล้วก็มานั่งสอบเนี่ยตอบว่าไม่ได้นะ แปนๆไม่ได้นะไม่ได้ สวัสดิการคุ้มครองแรงงานท่านตอบมาแล้วนะครับบอกว่าแบบเนี้ยไม่ได้ นะครับไม่ได้เพราะอะไรฮะไม่ได้เพราะว่าในตัวกฎหมายเนี่ยที่เล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ย ไอตัวประกาศกรมเนี่ยปี55เนี่ยเขากำหนดคุณสมบัติวิทยากรไว้ กำหนดคุณสมบัติวิทยากรไว้แล้วก็ให้วิทยากรเนี่ยมีการ ลงชื่อ ให้มีการลงทะเบียนแล้วก็วิทยากรลงชื่อรับรองไว้กำหนดคุณสมบัติวิทยากรว่าจะต้อง ผ่านงานอะไรบ้างกี่ปีกี่ปีแล้วแต่หลักสูตร นะครับ ซึ่ง ถ้าเอาวิดีโอมาเปิดเนี่ย มันก็จะไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของเขาตามเจตนารมณ์ของเขา มันเป็นเหมือน one way communication มันก็ไม่ได้มีการตอบข้อซักถามข้อสงสัยหรือว่าการ action แบบ real time แบบเนี้ย มันก็จะทำให้การเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้เต็มที่มัน เรียกอะไรมันผิด เจตนารมณ์นะครับ ทีนี้ ปี 2559 เนาะ มีคนถามเอาวิดีโอแทนได้ไหมตอบว่าไม่ได้นะสรุปว่าไม่ได้นะทีนี้ปี 2563 กี่ปี 59 61 62 ประมาณ 3-4 ปีผ่านไปยุคโควิดครับ มีคนสงสัยนะครับมีในยุคโควิดนะฮะ ยุคโควิดถามว่า กรกฎาเดือนไหนเนี่ย22 กรกฎาคม 2563 มีคน สงสัยประเด็นนี้ครับ ส่งจดหมายเข้าไปถาม สวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับเข้าไปหารือนะครับ ว่าเอ๊ะในยุคโควิด 2019 เนี่ย การอบรมลูกจ้างทั่วไปหรือลูกจ้างเข้าทำงานใหม่เนี่ย ตามม.16 ของพรบความปลอดภัยตามกฎหมายลูกของ กฎกระทรวงปี 49 เนี่ย มันได้ไหม ตีขอบเขตคำถามก่อนนะ อบรมลูกจ้างใหม่ อบรมลูกจ้างใหม่นะลูกจ้างทั่วไปเนี่ย ซึ่งมันจะต้องอบรมก่อนเริ่มงานใช่ไหม อบรมก่อนเริ่มงาน และก็ถ้าใครเป็นจป.อยู่แล้วจะนึกออกเลยจป.วิชาชีพอยู่แล้วนะจะนึกออกเลยว่ามันอบรมบ่อยมาก พนักงานเข้าออกบ่อยมาก บางครั้งอบรม อาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้ง ถ้าเป็นจป.คนเดียวนี่หนักเหนื่อยมากนะครับ แล้วก็ในยุคของโควิด -19 เนี่ย ในยุคโควิด -19 เนี่ยการที่เราจะต้องมานั่งคุย กับพนักงานใหม่ ซึ่งรับเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็ต้องอยู่ในห้องนั้น กับเขานะ6 ชั่วโมงเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมาก ถ้าเกิดว่าเขามีการติดเชื้อมาซึ่งเราก็ไม่รู้ อันเนี้ย มันจะทำให้ตัวทั้งตัวคนที่เป็นวิทยากรเนี่ยก็มีความเสี่ยง คนที่มานั่งด้วยเขาก็ไม่รู้จักกันนะ ก็ไม่รู้พื้นเพกันก็มีความเสี่ยง แบบเนี้ย เราจะอบรมในรูปแบบของ video conference ได้ไหม video conference นะครับไม่ใช่อัดวิดีโอ แทนวิทยากรแล้วก็มาเปิดให้ฟังนะอันนั้นประเด็นคำถามนั้นหลุดไปแล้วนะ อันนั้นตอบว่าไม่ได้แต่ประเด็นคำถามนี่คือเป็น video conference ได้ไหม video conference เนี่ยมันจะต่างกับวิดีโอล้วนๆนะ video conference นี่คือการสอนแบบ real time มันมีการโต้ตอบได้มันมี two way communication ได้ ถามตอบข้อซักถามได้แบบ real time อ่ะ เนี่ยอันนี้คือ video conference ซึ่งเราก็ใช้Zoom ใช้ Microsoft Teams อะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวนี้พวกเทคโนโลยีพวกนี้มันพร้อมแล้ว มันค่อนข้างจะประสิทธิภาพดีแล้วก็ทุกคนก็จะมี device มีเครื่องมือมีมือถือมีคอมพิวเตอร์กันนะครับผ่านมือถือก็ได้อย่างเงี้ยทุกคนก็มี device มีอุปกรณ์กันหมดแล้วแบบนี้มันโอเคไหม นะครับ สวัสดิการคุ้มครองแรงงานก็ตอบนะครับตอบประเด็นปัญหานี้ตามหน้าจอที่ผมขึ้นนะนี่ตอบเลยก็ยกข้อกฎหมายมาแหละ ก็ตัวกฎกระทรวงปี 49 นั่นแหละแล้วก็ ทางสวัสดิการคุ้มครองแรงงานก็บอกว่า ตอบแบบสั้นๆเลยนะตอบว่าได้ ถ้าเป็น video conference เนี่ยก็คือได้เพราะว่า video conference เป็นแบบลักษณะเป็น two way communication ก็คือต้องแบบ real time นะไม่ใช่ไปอัดวิดีโอนะก็คือต้องแบบถามตอบได้ นะครับ แต่แน่นอนวิทยากรก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไข คุณสมบัติที่กำหนดไว้ในกฎหมาย นะครับแล้วก็มีการ ลงชื่อลงนาม ลงทะเบียนไว้ทั้งฝั่งของคนเรียนแล้วก็วิทยากรเนี่ยเพื่อ เก็บเป็นหลักฐานไว้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจ นะครับเพราะฉะนั้น video conference เนี่ยได้ แต่ต้องเป็นแบบ two way communication มีการถามตอบข้อซักถามต่างๆได้ นะครับแล้วก็ได้แบบมีขอบเขตบนเนื้อหาที่เป็นทฤษฎี ได้แบบมีขอบเขตแบบเนื้อหาที่เป็นทฤษฎีนะ ส่วนภาคปฏิบัติก็ยังต้องไปเจอกันต้อง on the job training เพราะอย่าลืมว่าการอบรมลูกจ้าง 6 ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ส่วน 3 part ใช่ไหม part ที่เป็นความรู้ safety ทั่วไป part ที่เป็นกฎหมายแล้วก็ part ที่เป็นข้อบังคับการทำงานเนี่ย การอบรมข้อบังคับงานอาจจะต้องบางทีอบรมการทำงานกับเครื่องจักรตัวนี้อาจจะต้อง on the job training แบบนี้มันจะต้องมาปฏิบัติไง มาปฏิบัติมันก็จะต้องเจอกัน แต่ video conference เนี่ยมันได้ในขอบเขตที่เป็น ภาคทฤษฎี เขาตอบอย่างนี้ท่านไปอ่านดูในรายละเอียด เนื้อหารายละเอียด ที่ผมเล่าให้ท่านฟังทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน เว็บไซต์ของกระทรวงแรงงานนะต้องไปรื้อนิดนึงตรงที่บอกว่าเป็นข้อหารือทางกฎหมาย ซึ่งมันก็จะมีหลายประเด็นหลายหัวข้อนะครับเราไปรื้อดูนิดนึงแต่เนี่ยผมเอามาแชร์ให้ท่านฟัง ให้ท่านชมเพื่อให้มันเป็นความรู้ในยุคโควิด -19 นะครับ ก็ จบนะจบประเด็นนะครับก็มี2ประเด็นเรื่องของการใช้วิดีโอเนาะ แผน 100% ตอบว่าไม่ได้ ขัดนะครับ ไม่ยอมนะครับแต่ว่าใช้ video conference ประเด็นที่2คือใช้ video conference ในการอบรม พนักงานใหม่6ชั่วโมงเนี่ยนะ เน้นนะพนักงานใหม่6ชั่วโมงเนี่ย ใช้ได้แต่ต้องเป็น แบบ real time แล้วก็ตอบข้อซักถามปัญหาต่างๆและก็ใช้อยู่บนขอบเขตที่เป็นภาคทฤษฎี นะครับ ในช่วงของโควิดนะในช่วงของโควิด -19 ทางสวัสดิการผู้ประกอบงานก็ยอมนะครับ ยอมให้สามารถใช้วิธีนั้นได้นะครับ เอาละ จบประเด็นครับ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่าน Safety Update Application ดาวน์โหลดหน่อยนะครับปีนี้ปี 2564 เรามีแผนที่จะพัฒนา ขยายวิดแบนขยายเซิร์ฟเวอร์เพราะว่าเรามีข้อมูลที่ต้องใส่เข้าไปเยอะแต่เราขาดเงินทุนครับยอมรับครับเพราะว่ามันต้องใช้เงินนะครับไปขอพื้นที่ไปนั่นเขาไม่ให้นะต้องมีเช่าเขา ไปวางใน App Store Play Store พวกนี้เขาเสียตังค์หมดนะฮะ ขอบคุณสมาชิกที่บางคนก็บริจาคมาเลยสนับสนุนมาบางคนก็สนับสนุนในรูปแบบของสมาชิกก็แล้วแต่ท่านนะครับต้องการให้ Safety Update Application พัฒนามากขึ้น ทุกคนก็สนับสนุนมานะครับขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ